มีมีข่าวดีมาบอกนะครับ คู่หูผมกลับมาแล้ว โอ้ทุกคนดูสิ เขาไม่ได้ลงคลิปไปสิบเดือนน่ะเกือบปีเลยอ่ะ เขากลับมาแล้ว ว้าว yes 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 ยังชอบ คือคู่หูของผมมันเป็นเทพ Free Fire อะนะ ใช่ ถ้าจะขึ้น rank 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 Platinum ผมก็ต้องให้คู่หู ของผมแบก ไม่ นี่ขอโทษนะช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิป โรงเรียนหนักมากนั่นคู่หูผม ของผมเนี่ยที่สุดก็กลับมาแล้ว หน้าตาเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ที่ผมดูเขาตอนแรกยังเขายังเป็นเด็กอยู่เลยนะ อ้าว กูจะติดลิขสิทธิ์เพราะภาพนี้ไปภาพอื่น อ้าว กูจะติดลิขสิทธิ์อีกแล้ว จะติดลิขสิทธิ์อีกแล้ว ยังไงก็อย่าคิดเนาะ คือแบบ คู่หูของผมมันกลับมาแล้วเว้ย คู่หูของผมมันกลับมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โคตร โคตรของโคตร โคตรของโคตรคือแบบ เฮ้ยคู่หูของผมไอ้เชี่ยมันกลับมาแล้วเว้ย
คือเขาให้ยิง Desert ใช่ไหม
หลังจากที่เหงามากอ่ะ
ใช่ไหม คือปืนที่เขาให้ยิงใช่ไหมคะ
แบบเหงาเหงา
เราจะได้รู้
เหงา อย่างมากเลย เหงา
ใช่ไหมคะ
มา ก
Desert
คู่หูของผมคือแบบ น่าจะประมาณ น่าจะประมาณเขาลงคลิปได้มานานมั้ง ประมาณสี่เดือนอ่ะ ผมก็จะได้ เริ่มต่อก่อตั้งคลิปของผมแล้วนะครับ นี่ คลิปแรกของผมคือแบบไมค์พังไปเลยอ่ะ แล้วกูเสือกเอาลงด้วยนะ เออ คลิปเนี้ย สี่เดือนที่ผ่านมา ประมาณเกือบ หกเดือนที่แล้วอ่ะ แบบ คู่หูของผมลง ลงมาประมาณหกเดือนปุ๊บ กูลงคลิปเลย เออ แบบ สานฝันคู่หูกูคิดว่าคู่หูตอนนั้นกูคิดว่า คู่หูกูไม่กลับมาแล้วนะเว้ย แต่ยังกลับมาว่ะ เฮ้ย เริ่มน่าสนใจแล้วคู่หูกูกลับมาแล้ว ใครอยากให้ผมดูโอกับเขาก็มาเลย คู่หูกลับมาแล้ว ยูฮู คู่ผมกลับเลยเว้ย แต่ไม่รู้น่าจะเปลี่ยน ไอ ดี แล้ว เขาเป็นเทพ Free Fire เทพ Roblox ไม่รู้นะ บาย